ก็มีเรื่องให้พูดถึงกันอีกแล้วสำหรับในวงการยูทูบเบอร์เมื่อมีช่อง สิบ ล้านซับโดนตำรวจจับกุมคาบ้าน หลังจากโดนคดีหนีภาษี จนทำให้เจ้าตัวเนี่ยต้องเสียค่าปรับมากกว่า หกสิบ ล้านบาทกันเลยทีเดียว งานนี้เล่นเอาน่วมกันไปข้าง แล้วเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ Unleash เครื่องดื่ม boost พลังงานช่วยเพิ่มโฟกัส ตื่นตัว รีเฟรชสดชื่น พร้อมทำทุกกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee หรือ Lazada ลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับ เหตุการณ์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Whistling Diesel เป็นช่อง YouTube ที่เน้นคอนเทนต์เกี่ยวกับรถออฟโรดและทดสอบความพังของยานพาหนะต่างๆ โดยเจ้าของช่องเนี่ยก็คือคุณโคดี้ซึ่งทำคลิปโชว์การใช้รถหรู รถเก่า รถในฟาร์ม และยานพาหนะหนักแบบสุดโต่ง ความรุนแรงของการทดสอบ การ modify แบบไร้ขอบเขต พร้อมด้วยมุมมองที่ทั้งตลกและไม่น่าเชื่อทำให้ผู้ชมได้รับความตื่นเต้น มีผู้ติดตามมากกว่า สิบ ล้านคน มียอดวิวรวมกันเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านครั้ง จากการอัปโหลดคลิปวิดีโอหลายร้อยคลิป อย่างไรก็ตามตัวของโคดี้ถูกจับกุมในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ในรัฐเทนเนสซี ในหมายจับข้อหาการหลีกเลี่ยงภาษีจากหลักฐานทางศาลและก็การฟ้องร้องทำให้โคดี้ถูกตั้งข้อหาทั้งหมด สอง กระทง โดยระบุว่าเขาเลี่ยงภาษีสำหรับการซื้อรถซุปเปอร์คาร์อย่าง Ferrari เอฟ แปด ซึ่งมีมูลค่าที่สูงมาก ข้อความการฟ้องระบุว่าเขาพยายามหลีกเลี่ยงภาษีอย่างจงใจ โคดี้ถูกนำตัวเข้าคุก แต่เขาได้รับการประกันตัวในวันเดียวกัน โดยวางเงินประกันสูงถึง สอง ล้านดอลลาร์หรือราว หกสิบ ล้านบาทด้วยกัน หลังจากปล่อยตัวเขาโพสต์ภาพของตัวเองใน ไอ จี ที่ถูกใส่กุญแจมือพร้อมกับภาพจากกล้องวงจรปิดขณะเจ้าหน้าที่มาถึงที่บ้านของตัวเอง นอกจากนี้โคดี้เนี่ยยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา โดยได้บอกว่าเขาจ่ายภาษีตลอดมา และไม่เข้าใจว่าทำไมถูกตั้งข้อหาโดยการไม่แจ้งล่วงหน้า ถึงกระนั้นเนี่ยความผิดที่เกิดขึ้นก็มาจากการที่โคดี้ซื้อเฟอร์รารี่มาแล้วก็เอาไปจดทะเบียนผ่านบริษัทของเขาในรัฐมอนทานา ทั้งที่ตัวเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในรัฐเทนเนสซี การกระทำนี้ทำให้สรรพากรตั้งคำถามทันที เพราะมอนทานาขึ้นชื่อว่าเป็นรัฐที่มีภาษีรถยนต์ และก็ sales tax ที่ต่ำกว่าหลายรัฐในอเมริกา บางกรณีก็แทบจะไม่เก็บเลย นั่นทำให้มีคนสงสัยว่าโคดี้อาจตั้งใจใช้ช่องโหว่ตรงนี้นี่แหละ เพื่อหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีในรัฐที่ตนอาศัยอยู่จริง ซึ่งมีภาษีที่สูงกว่ามาก เมื่อมองเผินๆการจดทะเบียนรถในรัฐอื่นเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเสียทีเดียว เพราะหลายคนที่ซื้อรถแพงๆมาก็มักใช้วิธีนี้เพื่อลดค่าใช้จ่าย แต่ถ้ารัฐมองว่าผู้เป็นเจ้าของรถกลับใช้รถที่จดทะเบียนในรัฐอื่น แต่เลือกไปเสียภาษีที่รัฐที่เก็บน้อยกว่า ก็อาจถูกมองว่าเป็นการหลีกเลี่ยงภาษีแบบจงใจ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้โคดี้ตกเป็นเป้าของความสงสัย จนนำมาสู่ข้อกล่าวหาในที่สุด ทีนี้สำหรับรถเจ้าปัญหาอย่าง Ferrari เอฟ แปด มันก็เลยทำให้แฟนคลับของโคดี้หลายคนได้ลองย้อนไปดูวิดีโอเก่าๆที่เจ้าตัวเคยทำเอาไว้ และพวกเขาเนี่ยก็ได้พบเจอกับคลิปหนึ่งที่โคดี้เคยซื้อ Ferrari เอฟ แปด เมื่อ สอง ปีที่แล้ว ด้วยราคากว่า สี่แสน ดอลลาร์หรือราว สิบสอง ล้านบาทด้วยกัน โดยจุดประสงค์ที่เขาซื้อมาโคดี้ก็บอกเลยว่าเขาซื้อมาเพื่อทำลายมันทิ้งโดยเฉพาะ เพราะก็จะมีการทดสอบความทนทานในด้านต่างๆอีกด้วย ซึ่งในท้ายที่สุดเขาก็ทำลายมันทิ้งจริงๆ ในวิดีโอที่สามที่เขาทำคลิปเกี่ยวกับการทดสอบความทนทานของ Ferrari ทีนี้เนี่ยมันก็มีมุกที่เจ้าตัวมักจะเล่นอยู่เป็นประจำก็คือ เวลาซื้อเฟอร์รารี่คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงรถซุปเปอร์คาร์คันสีแดงแรงสามเท่า แต่สำหรับเขาเฟอร์รารี่เนี่ยมันมีแต่เรื่องของการฟ้องร้อง จะทำอะไรก็โดนเฟอร์รารี่ฟ้องไปหมด
ฟ้องไม่เลือกหน้า ใครหน้าเหมือนมึงกูจะฟ้องทุกคน
ซึ่งมันก็เหมือนจะเป็นเรื่องจริง ที่ทำอะไรกับเฟอร์รารี่ก็มักจะโดนฟ้อง แต่สำหรับโคดี้นั้น คนที่ฟ้องดันไม่ใช่เฟอร์รารี่แต่เป็นศาลเทนเนสซีเนี่ยนะสิ และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่โคดี้โดนตำรวจเข้ามาดำเนินคดี เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เคยเกือบติดคุกมาแล้ว เพราะว่าเขาและทีมงานเคยมีปัญหากับเจ้าหน้าที่ในรัฐเทนเนสซีจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแม่น้ำเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง เขาโพสต์วิดีโอเล่าเหตุการณ์ที่เขาและลูกทีมเนี่ยกำลังทดลองเรือของตัวเอง จนถึงขั้นทำเรือจมกลางแม่น้ำ หลังจากนั้นหนึ่งในทีมงานได้ขี่เจ็ตสกี และทำให้เกิดคลื่นในบริเวณที่เป็น no wake zone ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีกฎชัดเจนว่าไม่ให้ทำคลื่นที่มันรุนแรงรบกวนผิวน้ำ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ แม้จะไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในขณะนั้นก็รีบเข้ามาควบคุมสถานการณ์ทันที เพราะเห็นว่าพวกเขาทำผิดกฎอย่างจังเพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมาในเดือนมิถุนาโคดี้ก็ได้โหลดวิดีโอใหม่อัปเดตคดี โดยบอกว่าเขาและลูกทีมกำลังถูกตั้งข้อหาความผิดลหุโทษ ซึ่งมีโทษสูงสุดถึงจำคุกหนึ่งปี แม้ว่าฟังดูอาจจะเป็นเรื่องเล็กในสายตาคนทั่วไป แต่ถ้าคดีเดินหน้าต่อจริงๆ มันสามารถเปลี่ยนชีวิตของลูกทีมคนหนึ่งได้ทันที เพราะหากเจ้าหน้าที่ตัดสินลงโทษ เขาอาจสูญทุนการศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ก็ได้ ตำรวจได้ยื่นข้อเสนอให้โคดี้ว่า หากเขายอมใช้ช่องยูทูบของตัวเอง ช่วยโปรโมทและชวนแฟนๆไปลงทะเบียนเรียนคอร์สความปลอดภัยทางน้ำในพื้นที่ พวกเขาจะยอมยกเลิกข้อกล่าวหาทั้งหมดให้ ซึ่งดูเหมือนเป็นข้อตกลงที่ง่ายและได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย แต่โคดี้ตัดสินใจไม่ยอมรับข้อเสนอนั้น เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นห่วงอนาคตของลูกทีมที่อาจได้รับผลกระทบโดยตรงจากคดี เขาเลือกที่จะให้ทนายเข้ามาช่วยต่อสู้แทน ซึ่งก็หมายความว่าคดีนี้เนี่ยอาจลากยาวออกเป็นปีๆก็ได้ ซึ่งประเด็นของโคดี้เกี่ยวกับยูทูบเบอร์หนีภาษีนั้น มันก็ไม่ใช่เขาคนแรกที่โดนภาษีสรรพากรเล่น เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มียูทูบเบอร์อีกคน อย่างโอมีอินอะเฮลแคทที่เขาโดนตำรวจจับเพราะมีการทำธุรกิจผิดกฎหมายหลายอย่าง รวมถึงการเลี่ยงภาษีด้วย เรื่องราวของโอมีเริ่มจากกิจการ ไอ พี ที วี ที่เขาสร้างขึ้นกับ partner ซึ่งเป็นบริการ stream ช่องเคเบิลแบบละเมิดลิขสิทธิ์ โดยนำสัญญาณทีวีที่ถูกคุ้มครองมาปล่อยต่อให้ลูกค้าในราคาที่ถูกกว่า ความผิดไม่ได้อยู่แค่การเอาสัญญาณคนอื่นมาใช้ แต่เป็นการทำแบบจริงจังจนสร้างรายได้มหาศาล ผู้ให้บริการเคเบิลหลายเจ้าเสียหายตรงๆ และเมื่อรัฐบาลสหรัฐเข้ามาตรวจสอบก็พบว่าระบบทั้งหมดที่เขาทำอยู่นั้น เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์แบบเต็มรูปแบบ แต่ปัญหาไม่ได้จบแค่เรื่องของลิขสิทธิ์ เพราะว่าโอมียังถูกตั้งข้อหาเพิ่มเติม เรื่องของการเลี่ยงภาษีจากการไม่รายงานรายได้อย่างครบถ้วน และซ่อนเงินจำนวนมากไม่ให้รัฐตรวจเจอ หลังจากการสืบสวนศาลตัดสินให้เขาเนี่ยต้องรับโทษกว่า ห้า ปีครึ่ง พร้อมทั้งยึดทรัพย์สินเกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรถหรู บ้าน เครื่องประดับหรือว่าเงินสด รวมถึงต้องจ่ายชดเชยให้บริษัทเคเบิลที่ถูกละเมิด และชำระภาษีที่ติดค้างอีกหลายล้านดอลลาร์ ซึ่งรวมแล้วเนี่ยเขาต้องเสียค่าปรับให้ตำรวจเนี่ยมากกว่า สามสิบ ล้าน หรือเกือบ หนึ่งพัน ล้านบาทเลยทีเดียว โอมีเนี่ยยอมรับว่าการทำธุรกิจแบบนี้ทำให้เขาได้เงินเร็ว แต่เขาก็ยอมรับว่าการไม่จ่ายภาษีอย่างถูกต้อง เป็นความผิดที่ต้องรับผิดชอบเอง แม้เขาจะโทษว่ามีความผิดพลาดจากบัญชี หรือว่าทีมงานบางส่วน แต่สุดท้ายเขาก็ต้องเผชิญกับผลลัพธ์ของสิ่งที่ทำไป แถมมาทางช่อง YouTube ของเขาที่มีคนติดตามกว่า แปดแสนเนี่ยต้องถูกลบออกไปอย่างถาวรสำหรับเรื่องของภาษีในประเทศไทยเองก็เคยมียูทูบเบอร์และสตรีมเมอร์หลายคนด้วยกันที่โดนสรรพากรเข้ามาตรวจสอบเกี่ยวกับการจ่ายภาษีประจำปี และมันทำให้พวกเขาเนี่ยต้องจ่ายภาษีย้อนหลังกันหลายหลักเลยทีเดียว ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือพี่นนทการสตรีมเมอร์เกม อาร์ โอ วี ที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่งพร้อมกับผู้ติดตามกว่า สองล้านห้าแสนคนได้เล่าให้เราฟังในคลิปเปิดประวัติว่า ในช่วงที่ช่องเติบโตอย่างก้าวกระโดดและมีรายได้เข้ามาอย่างมหาศาลเขาก็ไม่ได้จ่ายภาษีและต้องจ่ายภาษีย้อนหลังจำนวนเงินไม่น้อยเลยทีเดียว นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องราวของมาลีสวยมาก ที่เขาเล่าว่าตนเองได้เจอกับเจ้าที่สรรพากรที่เข้ามาหาถึงบ้านพร้อมกับระบุว่าให้เจ้าตัวจ่ายภาษีย้อนหลังอีกด้วย เรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นเลยว่าภาษีเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่มีใครสามารถหนีรอดไปได้ แม้กระทั่งยูทูบเบอร์อย่างโคดี้ที่พยายามจะใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายแล้วก็ตาม เพราะสุดท้ายต่อให้คุณจะมีเงินมากแค่ไหน หรือมีทีมงานคอยจัดเอกสารให้ดีเพียงใด ถ้าภาครัฐเห็นว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากล พวกเขาก็สามารถเรียกตรวจสอบย้อนหลังได้เสมอ และการถูกตั้งข้อหาภาษีเนี่ยแหละเป็นหนึ่งในเรื่องที่หนักที่สุด เพราะมันไม่ได้คุยยอมความกันง่ายๆ และอาจจะกระทบไปถึงชื่อเสียง อาชีพ และชีวิตทั้งชีวิตของคนคนนั้นเลยทีเดียว กรณีของโคดี้จึงเหมือนเป็นบทเรียนให้เห็นเลยว่า ในยุคที่ยูทูบเบอร์หาเงินได้มาก มีรายได้จากหลายทาง การจัดการภาษีเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ใครที่คิดว่าตัวเองเล็กเกินกว่าจะโดนตรวจ หรือคิดว่าใช้วิธีเลี่ยงนิดหน่อยแล้วก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ สุดท้ายมันก็อาจจะกลายเป็นปัญหาได้หมด เช่นเดียวกันกับหลายเคสที่เกิดขึ้นทั้งในไทยและต่างประเทศ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นครีเอเตอร์หน้าใหม่ หรือคนที่ทำช่องมานานแล้ว ก็ควรตรวจสอบรายได้ของตัวเองให้ดี จัดระบบให้ชัด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญถ้าจำเป็น เพื่อไม่ให้ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบโคดี้ที่ต้องให้ตำรวจบุกบ้าน และต้องมานั่งเคลียร์คดีภาษีภายหลังกันนั่นเองล่ะครับ และเพื่อนๆล่ะ มีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเกม Arc Raider ที่ได้คะแนนน้อยจากสื่อเกม เพียงเพราะว่าใช้ เอ ไอ ก็สามารถรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ